สวัสดีตอนเที่ยงๆครับ ขี่รถผ่านมาเจอตัวผึ้งครับ ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะมาเจอเนี่ยแหละครับ ขี่ตะลอนตะลอนไปทั่วแล้วเป็น <laughs> สี่สิบห้าสิบกิโลแล้วมั้ง ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรครับแต่ต้นอะไรไม่รู้ครับ มีตัวผึ้งกินเต็มเลยครับ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นดูสักหน่อยว่าจะบินไปทางไหน ขี่รถตะลอนตะลอนกะว่าจะวนกลับบ้านแหละครับ บังเอิญมาเจอตัวผึ้ง เยอะด้วยครับ มีหลายตัวเลย เฮ้ย อ้าวยังไม่ไปนึกว่าไปแล้ว เนี่ยครับต้นดอกอะไรพันเนี้ย ไม่รู้ดอกอะไรครับ ตรงนู้นก็มีต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะสลับกล้องให้ดูครับ เนี่ยครับดอกพันเนี้ยครับมันยังไม่ค่อยบาน ถ้าบานนี่ตัวผึ้งจะเยอะกว่านี้ อยู่ข้างทางครับ มีหลายตัวอยู่ เจาะกินเต็มเลย ตรงนู้นมีต้นนึงแต่ตรงนู้นเหมือนดอกจะบานๆแต่ไปดูต้นนู้นที่เผื่อตัวจะเยอะกว่า ต้นนี้ครับ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไร ต้นเลยเหมือนคล้ายๆกับต้นดอกแก้วก็เหมือนแต่ไม่ใช่ โอ้ต้นนี้ก็มีตัวเยอะอยู่ โอ้ตัวเต็มเลย สงสัยต้องเฝ้าดูจุดนี้ซะแล้วละ จะบินเข้าป่ายางหรือเปล่าไม่รู้นะป่ายางอยู่คนละฝั่ง ถนนเลย ยังมองไม่เห็นว่าจะบินไปทางไหนเดี๋ยวต้อง รอดูสักพักก็รอดูไปเรื่อยๆอะครับ มันไม่มีจุดไหนที่จะไปแล้วบนหาจะหมดละ ต้องรอลุ้นจุดนี้แหละ จะเข้าป่านู้นหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขอดูตัวดีๆก่อนครับ สักครู่ครับ นั่งดูตัวอยู่ได้พักใหญ่แล้วครับ ที่แรกนั่งดูต้นนู้น มันบินมาทั้งเนี้ยทั้งต้นเนี้ยไม่รู้มาโฉบเอาอะไร ดูไปดูมา มันบินไปนี่ครับเรื่อยๆยอดยูคาที่เขาตัดแล้วนี่ครับไปบางตัวก็ไปนี่ครับบางตัวก็ไปนี่ชิงเฉียงไปเนี่ยครับป่ายางพารา ข้ามถนนชิงเฉียงไปเนี่ย บริเวณเนี่ยครับ ไม่รู้ไปยังไงแน่เดี๋ยวต้องดูอีกทีให้แน่นอน อยู่ อยู่ข้างทางครับ มีรถวิ่งรบกวนอยู่บ่อยๆ เดี๋ยวผมจะดูอีกสัก สองสามตัวให้แน่ใจครับว่ามัน ไปนี่หรือมันเข้าป่ายางพารา จะได้เดินตาม แต่ในป่ายางพารานี่ก็น่าสงสัยมันมีตัวบินโด่งๆไป แล้วก็มีบินต่ำๆเรื่อยๆไปนู่นตัวนึง เห็นตัวเดียวครับตรงนั้น มันอาจจะไปบ่อยมองไม่ค่อยเห็น แต่เห็นแค่ตัวเดียวแต่ไปเนี่ยเห็นมีอยู่สองสามตัวห้าตัวครับไปแถวๆเนี่ย เดี๋ยวขอดูตัวสักครู่ครับเดี๋ยวตามกันครับสักครู่เดียว สรุปแล้วไปเนี่ยครับโด่ง โด่งบ้างต่ำบ้างไปเนี่ยครับ บางตัวก็เข้านี่ครับ เข้าแวบหายไปเนี่ยบางตัว แยกเป็นสองทางครับ ไปนู่นทางนึง มานี่ทางนึง เดี๋ยวผมจะลองเดินหาในป่ายางพารานี่ดูก่อนครับหาจาก จากมุมเนี่ยครับออกมาถนน น่าจะอยู่ไม่ลึกครับถ้าอยู่จะอยู่ประมาณมุมนิ้วผมชี้ออกมานี่หาถนน แล้วก็ถ้าไม่เจอหรืออย่างไงก็เดี๋ยวไปตามเส้นนู้นครับเส้นนู้นก็โด่งไปนู่น โด่งบ้างต่ำบ้างครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูในป่ายางพารากันก่อน โอ้มีรถมาเดี๋ยวสักครู่ครับให้รถไปก่อน รถเข็นน้ำส่งน้ำ ให้เดี๋ยวไปดูในป่ายางพารา เหมือนมันบินต่ำๆหายมาแถวเนี่ยครับ หายแวบไปแวบมาเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ยังไง มีรถมาอีกแล้วมั้ง เดี๋ยวสักครู่ครับ เส้นนู้นก็ที่โด่งไปนู้นก็เห็นยอดไม้ไกลๆนู่น อยู่ถึงบ้านคนครับอยู่ใกล้ๆบ้านเขาเลย ไม่รู้อย่างไงแน่ ต้องลองไปดูครับ ไม่งั้นก็ป่าสัก เหมือนมันจะแวบไปแวบมาแถวๆเนี้ยมันจะอยู่ยังไงวะ ก็ยังไม่เห็นมี เอ๊ะถ้านั่งดูอย่างนี้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่าในป่ายาง ไม่รู้เขาจะห่วงหรือเปล่าไม่รู้ห้ามเข้าหรือเปล่าไม่รู้ เข้ามาแล้ว ห่วงไม่ห่วงก็ขอ เหมือนแวบแวบลงมาตรงนี้แต่ไม่รู้ไม่ตรงนี้ไม่เห็นมี เดี๋ยวขอเดินดูก่อนครับเดี๋ยวถ้าเจอก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีนึงครับถ้าไม่เจอก็ต้องไปตามนู่นแหละครับที่มันโด่งไปนู่นอีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่ครับขอเดินดูก่อนครับ มันจะอยู่ในนี้หรือเปล่ามันแวบแวบเข้ามานี่เส้นหนึ่ง แล้วก็ไปทางนู้นอีกทางหนึ่งสักครู่ครับ สรุปแล้วในป่ายางพาราไม่เจอครับ มองไปไม่เห็นมี มันจะบินเฉี่ยวๆมาแถวๆเนี่ยครับ เอ๊ะมันยังไงเหมือนเหมือนบินต่ำๆมา จะลอดไปอยู่ไกลป่ายูคาป่านู้นหรือเปล่าไม่รู้หลังบ้านเขานู่นหลังคอกวัว ไปครับออกครับเดี๋ยว ไปตามดูเส้นนี้ดีกว่า เส้นที่มันโด่งไปทางเนี้ย ไปแค่แถวหลังบ้าน หลังบ้านเขาก็พอ อ่ารอบๆบ้านไม่เจอแล้วก็คงอยู่ในบ้านนะครับ เอ๊ะมันก็บินเสียบๆที่มาที่มานี่ไม่รู้ไปอยู่ยังไง ไปครับเดี๋ยวไปตามดูรังโด่งนู่นดีกว่าเส้นโด่งไปนู่นแล้วก็ไปตาม เดี๋ยวไปป่ายูคาป่าสักนี่บริเวณเนี่ยครับเผื่อเส้นนี้ เผื่อตัวที่เข้าป่ายางพารานี่มันจะเลยไป ไปครับ ตามมาจนเจอครับ อยู่บนต้นสัก สูงลิบ หลังเล็กครับไม่ใหญ่แถมยังอ่อนอีกต่างหาก อยู่นู่นเลยครับ ไม่เห็นซะมั้งจะซูมให้เห็นเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ตรงไหนนะนู่นแหละครับ เนี่ยครับ โอ้ไม่รู้ช่องไหนเนี่ยช่องนี้มั้ง เนี่ยครับดำๆครับอยู่ยอดลิบเลย ยังไม่เป็นรังอีกต่างหาก อ่อนครับ ยังเหลืออีกอันนู้นยังตามยังไม่ได้ไปตาม อยู่นู้นเลย อยู่ต้นสักต้นนี้ โอ้ย หมดกัด มดส้มกัดตา อู้ เยอะจังมดเนี่ย ช่องนี้ก็จะเห็นชัดสักหน่อยนึง นู่นเลยครับดำๆอยู่ข้างบนนู่นเลย หลังมันเล็กครับมันอาจจะมีรังแล้วล่ะแต่โอ้ไม่คุ้มค่าแล้วครับขึ้น ต้นสักสูงลิบเลย เฮ้ย ไปเดี๋ยวไปหาดูใหม่ดีกว่า หลังนี้ปล่อยไว้ก่อนมันเล็ก เผื่อจะเจอรังใหญ่ๆคุ้มๆกว่านี้สักหน่อย เอ๊ะมันบินมาตรงนี้ ใช่จริงๆเลยครับเส้นนี้แหละ ไปเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าครับ โอ้พี่น้องเอ้ยกว่าจะตามเจอ ที่ว่าบินโด่งๆครับ จากต้นสัก มาเจออยู่บนต้นไม้นู่น สูงลิบ อยู่บนต้นหาดเนี่ยครับ นู่นเลยครับอยู่สูงสูงนู่นครับตรงมือผมชี้สูงลิบเลย ต้องตอกทอยขึ้นไปครับ รังใหญ่อยู่พอสมควร โอ้ กว่าจะตามเจอตัวไอ้สายบินโด่ง เดินหามาเรื่อยครับจน วันนั้นเนี่ย ตามตามไม่เจอครับต้องมาอีกวันหนึ่งวันที่สองครับเนี่ยวันที่สองก็ พอดีมาเจอพอดีเลย แถวนี้มันเคยอยู่ครับต้นนู้นมันมีมีรอยมีรอยตอกทอยอยู่ โอ้โหมาอยู่ต้นอะไรเนี่ยเขาเรียก ต้นหาดครับเนี่ยครับ แม่ต้องมาลุ้นถึงวันที่สองเลยครับถึงจะเจอ วันแรกหาไม่เจอครับมันหมดแรงซะก่อนครับมันบ่าย เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูอีกทีครับ นู้นเลยครับอยู่ข้างบนนู่น มันจะ หลังใหญ่อยู่ครับใหญ่โหเป็นแขนเนี่ยแขนกว่าครับประมาณราวๆเกือบสามศอกครับรังนี้ ตอกทอยขึ้นไปสิบกว่าลูกครับ เนี่ยครับต้นหาดนี่เลยต้นเลื่อมๆไปครับเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับเดี๋ยวขอเตรียมหา หาเตรียมอุปกรณ์ครับเตรียมครบเตรียมทอยตอกขึ้นไป นู่นแหละครับข้างบนนู่นเลยครับ ไปครับสักครู่ครับ ขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สั่นเลยครับเหนื่อยโอ้ยไม่ค่อยได้ขึ้นสูงสักเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆครับ นู่นครับมันจะอยู่ทางขวาง เนี่ยครับ หลังใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะหามุมให้ดูใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สักครู่เด้อ มุมไหนก็ไม่แจ่ม หามุมไม่ได้เลยพี่น้องเลยเนี่ยครับ โอ้ใหญ่อยู่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆมันบังสักหน่อยครับ นี่เลยครับ มันบังครับไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกันใกล้ๆดีกว่าสักครู่ครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆมาอยู่ใกล้รังผึ้งแล้วพี่น้องตอนนี้ก็จุดครบแล้ว ควันเริ่มไปโดน เนี่ยครับ โอ้หลังใหญ่อยู่พี่น้องเลย สักครู่ครับ นี่เลยครับ น้ำหวานเบ้อเร่อเลยพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวลุยกันดีกว่าครับ สักครู่ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รังเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องครับ ไปครับ ต่อยเต็มกล้องเลยพี่น้องเลย ต่อยได้ดู เต็มกล้องหมด เดินไหวมา โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องต่อยหน้าดูเลย เดี๋ยวไป โอ้ต่อยเต็มหมดเต็มไม้เต็มมือครับ ไม่กลัวครบซะแล้วพึ่ง โอ้ยไปลงกันดีกว่าครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ต่อย โอ้ ต่อยหน้าดูครับ เต็มไม้เต็มมือหมด ไม่รู้ตอนปาดน้ำหวาน เห็นเห็นก็ชัดเจนกันหรือเปล่าไม่รู้ มันยืนไม่ถนัดครับมันเป็นกิ่ง นู่นครับรอยน้ำหวาน โอ้ เบลออยู่ ไปครับต่อยครับลงครับ